น้องบ่อยากนอนเลย อุ้ย น้องอยากนั่งแอ้อีลูกเย่ ฮะ น้องเป็นเด็กขี้ไห้กะครับ แม่นกะ ฮะ ทำไมเป็นทรงผมคุณช่าง ไหนพอทรงผมลูก ตะแคงตะแคงเลยค่ะ โอ้โห เป็นคุณช่างมาเลยลูก โอ้โอ้ ปีจะแหมน้อยปีก็เดินแล้วก้าแม่ว่าฮะ แม่พอแม่พอทรงผมข้างนี้นะลูก แม่พอทรงผมข้างนี้นั่นหนึ่ง ได้ก็ครับ น้องเป็นเด็กดื้อหรือเด็กขี้ไห้ ฮะ กำลังเบงแอ้เอนะ ดื้อกะ ดื้อแม่โบโบได้ก็ครับหืม ได้กะ ฮะถ้าน้องดื้อแม่เอาไม่แซ่โบโบได้ก็ลูกฮะ ยิ้มรอๆเนาะ นั่งยิ้มรอๆเนาะครับ เอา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  เอาเอา ขี้ให้หลวงซะแล้วอัน ฮะ เป็นกลายเป็นคนขี้ให้หลวงแล้วอ่ะ เฮ้ โอ้เป็นยังครับเป็นยัง น้องจะเอายัง แม่จะไปแอลละนะไปแอลก็ครับไปก็ บ่ชอบกล้องนะบ่ชอบกล้องแล้วพอกล้องอะยัง อะยัง ยิ้มหวานเนาะครับ ยิ้มหวานทำไมพอเนาะครับ นายยิ้มหวานพอเนาะครับ